เอาไปนี่พี่
อย่าง อย่างเอินไว้ งั้นนั่นสิ
อุ้ยอุ้ยจะไปปลุกกัน
โอ้ยไปปลุกกัน
ให้เขานอนกันจะไปกวนเขา
มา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 ให้ยายลองให้ฟัง โรงเรียน กอเอ้ยกอไก่ก็ได้
คุณแม่ไปพุ่นแม่ลาไปพุ่นไปหาแม่เร็วๆโอ้ย
กอไก่ไก่ไก่
ไปไปหาแม่เร็ว
ไก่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 มามาไก่ไก่เร็ว โอ้ โอ้โอ้นี่แค่ซ้อมไม่ซื้อได้นี่ซ้อมไม่ซื้อได้นี่ซ้อมเสียงได้นี่ ซ้อมไหม ดังวะล่ะลูก ดังปะ อีหลาก็เอาไม้มาเอิญ เอิญ โอ้ตัวกัน เอิญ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 ย้ายมาเข้ากลุ่มแล้วมาเบิ่งอีหลาแล้วมาเอิญอีหลาสิร้องเพลงให้ฟัง
โอ้ยรีบหมด
เอาไม่ได้หนีว่ามันถือไหม เอาก็พอสิใส่โทรทัศน์ก็เป็นรีโมทตัว
พี่พี
โอ้ยวังเวงมาก
เสียงมันยี่บีมันคือจัง พี่ดอก
อ่า อ่า
ผู้หนึ่งนอน
อันนี้ซ้อมซ้อมไว้
เออแค่ซ้อมไปซื้อได้นี่
โอ้สิไปไว้ไม่ต้องไว้หรอกเอามาให้ยายนี่
เอาให้ยายร้องเพลงเอาให้ยายร้องเพลงเอาไปให้ยายร้องเพลง ให้ยายร้องเพลงให้ฟัง
โอ้จะว่าเพลงหยังเนาะ ไม้เปียกมาหรอก บ่จ๋าบ่ใส่ เออ เออ เต้นไปพร้อมตัว เต้นไปพร้อมไส้ตูดไส้ตูด เด้อดังเด้อ โนโนโนบ่ต้องเอาไว้หรอกบ่ต้องเอาไว้ลูกบ่ต้องเอาไว้ถือดีๆมันสิเฮีย เอออันนี้แม่อันนี้แม่ โอ้ อุ้ย
กระจกกระจกกระจกเอามาเอามาให้ลุงเอามาให้ลุง
เออ